บางท่านบอกว่าต้นไม้ผลเราเนี่ยครับถ้ามีผลผลิตดกๆเยอะๆเต็มต้นเลยเนี่ย พะวงว่ารสชาติน่ะมันจะคงที่กันเหมือนทุกลูกไหมหรือทุกพวงทุกยอดไหมนะครับถ้ามันดกนะครับถ้าเป็นชาวสวนลำไยนะครับเขาจะมีการแต่งลูกออกนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ ขนาดลูกมีความสม่ำเสมอนะครับแล้วรสชาติเนี่ยดีนะครับเพราะว่าถ้าลูกดกเกินไปเยอะเกินไปก็จะมีการแย่งอาหารทำให้รสชาตินี่เปลี่ยนเพี้ยนไปได้ แล้วก็จะมีผลกระทบตอนที่ว่าช่วงเก็บผลผลิตถ้ามีฝนตกลงมาเยอะมากเกินไปเนี่ยฝนไม่เปิดฟ้าไม่เปิดเนี่ยรสชาติลำไยก็จะฉ่ำน้ำเกินไปถามว่าหวานไหมหวานแต่มันจะมีความฉ่ำของน้ำเนื้อจะไม่แก่งจะไม่แห้งอันนี้ยกตัวอย่างเรื่องลำไยแต่ถ้าเป็นไม้ผลอย่างอื่นอย่างเช่นเงาะ ทุเรียนนะครับหรือว่ามังคุดเนี่ยลูกมังคุดลูกทุเรียนเนี่ยมันจะมีระยะในการที่เราเอาไว้อยู่แล้วตายตัวรสชาติมีการผิดเพี้ยนได้ถ้าเราเดินธาตุอาหารผิดรสชาติก็จะไม่คงที่เช่นกันจะมีความจืดสีผิวไม่ได้นะครับความหวานจะ drop ลงไปนะครับบางทีหวานเกินไปก็ไม่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่าการทำไม้ผลถ้าดกเกินไปเราต้องอาหารให้เพียงพอถ้าอาหารน้อยเกินไปรสชาติก็จะจืดแล้วเราจะทำให้รสชาติของเรานะครับดีตลอดเลยต้องทำยังไงดูแลเอาใจใส่ในการให้อาหารพืชต่อเนื่องแล้วก็คุมความชื้นของดินให้ได้ถ้าความชื้นของดินเยอะเกินไปก็จะทำให้รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นลำไยทุเรียนมังคุดรสชาติก็จะจืดนะครับเพราะว่าน้ำมันไปทดแทนความหวานของผลิตผลของเรานั่นเองครับผลไม้แต่ละชนิดนะครับมีความหวานหรือว่าสีผิวไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากถ้าใครปลูกอะไรแล้วไม่เข้าใจนะครับคอมเมนต์ขึ้นมาสอบถามเกษตรขั้นเทพได้เลยว่าวันนี้ทำลำไยจะทำยังไงให้รสชาติมันหวานดีทำทุเรียนยังไงให้สีมันได้ให้เนื้อแป้งมันดีความหวานมันได้คอมเมนต์กันขึ้นมาได้เลยถ้าใครมั่นใจนะครับอยากใช้ product ดีๆแบบนี้นะครับไปตอบโจทย์ให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนสินค้าอยู่ในตะกร้าสีเหลืองกดสั่งซื้อไปใช้ได้เลยตามแนวทางของเกษตรขั้นเทพวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลพืชและดิน เกษตรขั้นเทพสู่ท้องถิ่น เกษตรกรทั่วแดนไทย